เอ๊ะ
เองไปโพสอะไรมาวะ
ล่าสุดเองไปโพสอะไรมาวะ
โพส
เข้าใจนะน้อง หรือทำไมทำงี้วะ นอนกองคนเดียวได้ไงวะ
เอ๊ะ อ่ะเสร็จแล้ววะ
จะลองขับไปดู นี่ไง ถึงแล้ว นี่ไง ถึงแล้ว เอา มันยังไม่ได้เปิดกิจกรรมไม่ใช่เหรอแต่ไปต่อยเขาแล้วอ่ะ ไอเชี่ย ป้าป้าตรงไหนวะเนี่ยป้า ไอฟิล์มต่อยเขาสะล่วงเลยนะครับ สรุป <laughs> ตรงนี้ไม่มีกิจกรรมนะ โหฟิล์มต่อยเขาสะล่วงเลยโอ้โห เลือดร้อนว่ะเลือดร้อนเกิน <laughs> ก็ อี พี นี้นะครับลองติดตามชีวิต เอ็ม ซี ดูนะครับว่าจะมีเรื่องวุ่นๆอะไรบ้าง
มามาขับเองมา ลงลง
รองประธานขับเองเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ได้เรื่องเลย
<laughs> ขับได้ไม่เป็นไร ขับให้น้องมันดูก่อน ดูบุหรี่ทิพย์ไปก่อน อันนี้บุหรี่ทิพย์เหรอวะ
มัน
พี่ต้องไปซื้อมาโลอ่ะ
ไม่หยิบบุหรี่เลย
อ๋อต้องไปซื้อก่อนนะ
ซื้อเนี่ยได้
ดูทิพย์ไปก่อนเลยกัน นี่รู้จักไอ้ต่ายปะโคตรโคตรท่านั้นเลย
<laughs>
รู้จักต่ายป่าโมกปะ
มาตรงมาตายอะไรของพี่อ่ะ เออเฮ้ย
เอาโหก็
ตายป่าโมกไม่รู้จักครับ
ก็ท่ามันได้อะไปแก
อ่ารู้จักตายป่าโมกเปล่า
เออผมยอม
อ่ะทำใหม่ดิทำใหม่อะให้ฟิล์มดูเหมือนปะฟิล์ม
ยอมมอบตัว รู้จัก แต่ว่า
<laughs> ดูท่าดิ เฮ้ยมาถ่ายรูปดิคนที่อยู่ตรงเนี้ยโปรสเปกด้วย นี่นี่ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอารถไม่ต้องเอารถเอาแต่คนก็ได้
โอเค
อ่ะ กดนั่งได้ปะ เรียบร้อยเลยนะครับ เน็ตหลุด ได้มานอนที่ฮ่องกงเลย โอ้โห เหงาเลยอ่ะ อยู่คนเดียว <laughs> อ้าว มีเพื่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดนคดีอะไรมาเนี่ย
ผมโดนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ ทำอะไรมาครับ
วิ่งจกปูนครับ
อ๋อ ผมก็จกมาเนี่ย แล้วหลุดเนี่ย เน็ตหลุดเรียบร้อยเลย ได้มานอนที่ฮ่องกง
สบายเลย
อากาศดีนะครับ แถวเนี้ย
ใช่
ชื่นใจเลยอ่ะ อ้าว มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนแล้ว สวัสดีครับ โดนคดีอะไรมาครับเนี่ย โอ้โห หัวอกเดียวกันครับ หัวอกเดียวกัน โดนกี่นาที
สี่
สี่สิบเหรอ
สี่สี่สิบครับ ใช่ครับ
เอ้ย ทำอะไรมาบ้างเนี่ย ทำไมโดนเยอะจัง
ปูนถุงเดียวเอง
ถุงเดียวสี่สิบนาทีเลยเหรอ
ใช่
โอ้ โอ้โห ถุงหนึ่งโดนสี่สิบนาทีเลยนะครับ นี่ผมโชคดีใช่ไหมเนี่ย โชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย หลุดแต่โดนห้านาทีนะ ถ้าเกิดโดนจับอาจจะโดนสี่สิบนาที แต่ถ้าเกิดไม่หลุดอาจจะไม่โดนจับก็ได้นะ
อ้าว
อ้าว คุ้นๆคนนี้ อ้าว เรียบร้อยดิ เกมมาดิครับ
หลุดพี่หลุด
อ้าว
หลุดหลุด
กันหัวอกเดียวกันแล้วแหละ อย่างเงี้ย กี่นาทีแล้วครับ มีน้องในกลุ่มนะ
สามสามพี่เอ็มโดนสาม
มีสมาชิกในกลุ่ม <laughs> หลุด เหมือนผมเลย ได้เข้ามาอยู่ด้วยกัน เรียก โอ้โห ออกมาแล้ว ฮัลโหล ไปแล้วนะจ๊ะ โชคดีทุกคน
เอ้พี่อย่าตามหลังไป อย่าตามหลังไปพี่
น่าสงสารนะครับจริงๆนะครับ เจอฟิล์มพอดีนะรองประธาน เฮ้ยใจเย็น
เอาตำรวจอ๋อ
เฮ้ย
อยากโดนจับอ่ะอยากโดนจับอ่ะ
เฮ้ย ผมมอไซค์นะเว้ย อยากเหนื่อยก็ไม่บอก
เดี๋ยวรอพี่ หลังพี่ข้างหลัง
อย่าพูดดีเขาก็รู้หมดดีเฮ้ย เรียบร้อย แต่รู้ระทึกแล้วเฮ้ยตำรวจเสียหลักไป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 เสียหลักแล้วอย่ารอดิ โอ้โห เสียวสันหลังไปหมดแล้วเนี่ย
หลุดหลุดพี่หลุด เชี่ยมันตามมามันตามมา
ตามดิรีบเลยรีบเลย สวยสวย หลุดละมั้ง
ดาวยังมีดาวอยู่พี่
ใครมี
ผมเนี่ย
เอ้าไม่บอก ขึ้นรถแล้วคนมีดาวไอชิบหาย เหลือกี่ดาวอีกกี่นาที
ดาวเยอะ
ดาวหนึ่งโอเค ฮะ จกได้อีกเหรอ
เอาอีกเลยพี่
โอ้โห ตำรวจเยอะเนี่ย เอาให้รอดนะ
ได้พี่
เอ้ยเอ้ยไปไป
ผมผม ผมต่อยมา
สามดาวเนี่ยสามดาวเนี่ย
เฮ้ยตำรวจบนหัวตำรวจบนหัว
รู้เรื่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาโดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้วจะไปขับตามมันทำไมแล้ว กูโดนแน่ เรื่องส่งก็โดนแน่เลยเนี่ย
อยากโดน อยากโดนจับครับ
เฮ้ยอย่าอย่าเลยดีกว่าไอ้หนุ่ม ให้พี่ได้สร้างตัวก่อน อ่ะจัดไปเต็มที่
อยากโดนจับอ่ะตำรวจ
กูว่าตำรวจจัดให้แน่นอนอ่ะ
อยากโดนจับอ่ะ
โอ้โหเต็มเลยข้างหลังเฮ้ยฟิล์มไปข้างหลังเต็มเลยไปเกียร์
อยากโดน
เต็มเลยสองสามคัน
อยากโดนทำ เดี๋ยววะพี่
ห้าวจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าโดนแน่เลยเนี่ยครับจะโดนหรือเปล่านะ ตอนนี้ชีวิตพี่อยู่กับเองแล้วฟิล์มพี่ฝากชีวิตด้วยกับเองแล้ว ขึ้นรถผิดคันป่ะวันเนี้ย
เฮ้ย ไม่ได้แล้วพี่
เอ้ยลาเล่นลาเล่น
ปูนหนึ่งถุงปูนหนึ่งถุงครึ่งชั่วโมงเลย
พี่ปูนสองนะเว้ย
หน้าเห็นปะ
สามดาวไหนไหนเห็นโอ้โห
หน้าพี่
โอ้โห
รถผ่านไป
เชี่ยไอ้เชี่ยเรานินจาวะเนี่ย
เชี่ย ไม่เป็น
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไป
เชี่ยมาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลใต้ท่อนี้เมียนหนึ่งนะใต้ท่อนี้เมียนหนึ่งนะใต้ท่อนี้เมียน
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา มา
โอ้โหรถตำรวจเกลื่อนเลยอะ รถตำรวจเต็มเลย อันนี้คือเพิ่งออกจากคุกมานี่ก็เอาต่อเลยครับโอ้โห
อ่า
โอ้โห
รถในเฟส
ทำอะไรกันครับเนี่ย เอาฟิล์มพี่ยังเหลือสองดาวอยู่เลย ไม่เอากูแล้ว
จะจบอีกเปล่า
เองอะจกเลยเองจกเลย แต่เดี๋ยวพี่ต้องขึ้นเป็นคนขับก่อน
เอ้ยผมขับเองพี่
เคเค
ผมผมซ้อมมา
ไม่กลัวนี่ไงกลัวตำรวจมาตอนเองจกพอดีอะ
ไป
จกใหญ่เลยนะครับ โอ้โหจกใหญ่เลยจกใหญ่เลย ให้ตำรวจให้คุณตำรวจเขาได้ทำงานหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเขาเหงาเอาพูดปุ๊บมาบับ
เล่นไหมครับเล่นไหมครับเล่นไหม
เล่นครับเล่นครับเล่นครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอ
สวัสดีครับ
อันนี้ใครจกบ้างวะเนี่ยโอ้โหทั้งคู่เลยนี่หว่า
อ่า
พร้อมยัง
ไอ้
เล่นเล่นเลยปะ
พร้อมยังพร้อมยัง
เชี่ยเอาแล้วเอาแล้วกูว่าโดนก็รอบนี้นี่แหละ
ไปดิไปไปดิ
กูว่ารอบนี้นี่แหละ
ตอนนี้ผู้ต้องหาอ๋ออ๋อไอ้ยความความรอก่อน
<laughs> อ่ารอรอเฮ้ยเล่นว่ะ
มามา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาว่ะขอ เป็นการเล่นนะฮะมีข้อตกลงกัน อยากฝึกฝีมือครับ <laughs> ดูว่าจะเป็นยังไงผมว่ารอบนี้นี่ โอ้โหไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะต้องลุ้นกันดูฝีมือของรองประธานนะ แต่ยากอยู่เนี่ย